เวลาที่เราอดอาหารอธิษฐานพี่น้องจะต้องรู้ว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณฝ่ายวิญญาณเปลี่ยนแน่นอน ถ้าพี่น้องทำตามสามข้อนั้นอธิษฐานนมัสการอ่านพระคัมภีร์ แต่สังเกตว่าจะมีฝ่ายกายภาพตามมาด้วยเพราะร่างกายเรามันสัมพันธ์กันหมด จิตใจร่าเริงเป็นยาดีไม่ต้องกินยาก็หายป่วยได้ จิตใจเรามั่งคั่งพระเจ้าเปิดพระปัญญาให้เราไปทำธุรกิจสุขภาพเราก็ดีไปด้วย แต่ก่อนจะเข้าไปสู่ฤดูกาลนั้นพี่น้องจะเจอบททดสอบและบททดลอง เพราะว่าพระเยซูเมื่อพระองค์อดอาหารอธิษฐานอยู่พระองค์ก็เจอบททดลองครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลองและพระองค์ทรงอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืน ภายหลังพระองค์ก็ทรงหิว เมื่อพี่น้องอดอาหารอธิษฐานพี่น้องกำลังเข้าถิ่นทุรกันดารในฝ่ายวิญญาณ ถิ่นทุรกันดารก็มี อาซาเซลอยู่ ในฝ่ายวิญญาณเราต่อให้ตอนนี้เราเราเราอยู่ตรงเนี้ยแต่ฝ่ายวิญญาณเรากำลังเข้าสู่ การอดและเข้าสู่ถิ่นทุรกันดารเมื่อเราผ่านการทดลองผ่านบททดสอบได้การเจิมและพระวิญญาณจะเติบโตขึ้นในพี่น้องเอเมน